กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมน้องทอมแห่งช่อง 3T พี่น้องนะครับ ก็ พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ก็เปลี่ยนสายครับจากเสน่ห์จันทร์นะครับ ลองมาซิงโกเนียมกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น พิงค์ซิงโกเนียมครับออมชมพูนะครับ ตัวนี้เป็นออมชมพูธรรมดานะฮะ วันนี้เราก็ พาท่านนะครับมาดูเจ้าตัวออมชมพูนะครับ ก็น้องเขาจะเป็น ไม้กลุ่มพวกใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ ตัวนี้ก็ ลักษณะเขาจะคล้ายๆกับพวกเงินไหลมา แต่ว่าตัวเขาเองจะ ฟอร์มค่อนข้างจะ กลมกว่านะครับ แล้วก็อีกอย่างคือเขาจะ เป็นพุ่มกว่านะครับ ลำต้นนะครับ เขาจะเป็นพุ่มก่อนนะครับ ถามว่าเขาเลื้อยได้ไหมเลื้อยได้ครับ แต่ต้อง รอให้เขา มี ใบมีจำนวนฟอร์มที่เยอะขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เองนะฮะ สังเกตนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ใบล่างๆเขานะครับผม โดยเริ่มต้นเนี่ยเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ เริ่มต้นเนี่ยเขาจะออกมาเป็นใบสีชมพูก่อน เลี้ยงไปนานๆครับ ก็ใบจะค่อยๆจางลงนะครับ สังเกต เดิมนะครับเขาสีชมพูครับ เราก็เลี้ยงนานไปนานไปเราเลี้ยงตากแดดด้วยนะฮะ ใบเขาจะ กลายนะครับ จืดนะครับ กลายเป็นสีเขียวนะครับ ผม ตรงนี้สังเกตนะครับนี่มันจะมีรอยคราบชมพูเก่าอยู่ ซึ่งออมชมพูนะครับเป็นไม้ที่เลี้ยงค่อนข้างง่ายนะครับ การขยายพันธุ์ก็ง่ายนะครับ ผมตัวนี้ ฟืบ สังเกตนะครับลำต้นเขานะครับผม นี่ เขาก็จะ มีใบเป็นชั้นนะครับ ใบเขา จะลักษณะ มันก็จะไม่กลมซะทีเดียวนะครับ เขาจะเป็นลักษณะอ้วนป้อมนะครับ แล้วก็ หัวคล้ายๆลูกศรนะครับ ผมก็จะเป็นแหลมๆไปนะฮะ การขยายพันธุ์นะครับ ก็ เราจะรอให้เขาตรงนี้ครับ เขาจะโตยื่นมาอีกหน่อยนะครับ ผม โตยื่นมาอีกหน่อยนะครับ เขาจะมี อาจจะมีรากอากาศขึ้นมา หรือเป็นข้อขึ้นมาที่ชัดเจนนะครับ บางทีก็จะเป็นไหลที่เลื้อยยาวออกมาครับใน ไม้ฟอร์มโตครับ แต่นี้ผมไม่ได้เอาตัวที่เป็นฟอร์มแบบ ตั้งแม่นะครับ ที่เขาเป็น เขาเรียกอะไรครับ เป็นไหลฮะเลื้อยออกมาครับ อันนั้นก็สามารถหั่นวางข้อ อันนี้ก็คือเป็นไม้ที่ขยายพันธุ์เองครับ คือผมก็ หั่นนะครับ หั่นวางข้อจาก ไหลของ เจ้าตัวซิงโกเนียมตัวนี้เองนะครับผม เขาทอดยอดออกได้คล้ายๆผักบุ้งเหมือนกันนะครับ แต่เขาจะไม่ไหล เลื้อยไหล เร็วเหมือนกับตัวเงินไหลมาครับ เงินไหลมาเนี่ยจะ เลื้อยไหลเร็วกว่าตัว ออมชมพูนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นถือว่าเป็นไม้นะครับที่ ช่วงประมาณกลางปีที่ผ่านมานะครับ ก็ได้รับความนิยม ค่อนข้างสูงในช่วงหนึ่งครับ ช่วงที่ ไม้ด่างกำลังได้รับกระแสได้รับความนิยมนะครับ ตัวนี้ก็ ทำให้ออมชมพูครับติดลมบนไปกับเขาด้วยครับ แต่ตอนนี้ก็ กลับมาสู่ความเป็นจริงนะครับ ก็ น้องก็ราคาถูกลงนะครับผม ด้วยสีสันสวยสดงดงามนะครับ นี่ วาเลนไทน์นี้ ถ้าดอกกุหลาบแพงก็ผมว่าออมชมพูก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ก็หาต้นสวยๆจัดฟอร์มสวยๆนะครับ เป็น ฟอร์มกอนิดนึงนะครับ ผมก็ จัดกระถางสวยๆแต่งกระถางสวยๆนะครับ มอบให้กับคนที่คุณรักก็ได้นะครับ ตรงนี้เองเนี่ย ถือเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายครับ แต่จริงเขาชอบร่มลำไรนะครับ ก็ น้ำก็ลดสักวันเว้นวันได้ครับ ไม่ต้องลดทุกวันก็ได้นะครับ อย่างผมนี่วันเว้น2วันเลยครับผม อยู่ได้แล้วก็ ถูกแดดบ้างก็ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ใช่เขาว่าจะต้องอยู่ร่มตลอด อันนี้ผมเลี้ยงเนี่ย โดนแดดบ่ายประมาณ ไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับผม แต่ถ้าแดดเยอะก็จะมีข้อเสียครับ ใบเขาจะซีดไวแล้วก็ เขาจะโตช้านะครับ แต่ถ้าเขาอยู่ในร่มลำไรนะครับ เขาจะโตค่อนข้างไวนะครับผม เพราะว่าผมมีไม้แยกโซนกันอยู่ครับ อันนี้ ตัวนี้วางถูกแดดนะครับ แต่ว่ามีอะไรบังนิดนึงนะครับ แต่อีก ต้นหนึ่งก็จะเป็นแบบ แดด บ่ายเยอะๆหน่อยนะครับ 2-3 ชั่วโมงแบบที่แบบว่าโดนเต็มๆนะครับ แต่ว่า แล้วก็มีโซนที่เป็นแม่พันธุ์เนี่ยเขาจะอยู่ใต้แสลนไอ้ตัวนั้นนะครับ สวยครับ สีเข้มแล้วก็โตไวมากนะครับ แป๊บๆโตแป๊บๆโตต้องตัดขยายพันธุ์เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ไม่งั้นเขาจะเลื้อยพันธุ์กันไปมั่วหมดเลยนะครับ เพราะว่า ผมวางไม้ติดกันค่อนข้างแน่นนะครับ เขา พอฟอร์มใหญ่ปุ๊บ พอเขาจะทับกันเองนะครับ ทับกันเองแล้วก็ทีนี้ก็ ส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นอาจจะทำให้เจอพวก ถ้ามีหนอนหรือมีเชื้อโรคเข้ามาเนี่ยครับ มันจะจัดการยากนะครับ เพราะว่าผมวางไม้เหมือน เป็นป่าดงดิบอะครับ วางกับพื้นแล้วก็วางแน่นๆเลยครับผมลากเลิกนี่พันกันแบบเลื้อยออกจากกระถางแล้วก็พันกับชาวบ้านไปทั่วเลยนะครับ วันนี้น้องทอมนะครับก็จะมาแนะนำไอ้เจ้าตัวเนี่ยครับ เงินไหลมานะครับ เราเปลี่ยนสายบ้างนะครับ จาก สายไม้มงคลนะครับ เราก็เปลี่ยนมา สายไม้มุ้งมิ้งนะครับผมออมชมพูน่ารักน่ารัก แล้วตัวนี้ก็ ถือเป็น ไม้ที่ ผมว่ามันก็ยังถ้าสำหรับคนที่ทำจำนวนเพื่อขายก็ยังขายได้นะครับ ราคาก็ผันแปรไปตามความต้องการของตลาดนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็จะถูกหน่อยก็ราคา น่าจะประมาณ100กว่าบาทจนถึง300บาทในฟอร์มเนี้ยครับ ไม่เกินเนี่ยครับ เนี่ยฟอร์มเนี้ยราคาก็อยู่ประมาณ100กว่าบาทไม่เกิน300บาทแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ที่แล้วแต่ท่านนะครับ แล้วแต่กระถางแล้วแต่ พื้นที่นะครับ บางพื้นที่ก็ ขายถูกบางพื้นที่ก็อาจจะ มีราคานิดนึง เพราะว่าอาจจะโดนเสียค่า เช่าพื้นที่ในการขายครับ ก็จะมี อะไรอะไรบวกเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายตายยากผมอันนี้ ผมเลี้ยงวางแบบ ตากฝนตากแดดเขาก็อยู่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้สวยก็เลี้ยงในสแลนหรือพื้นที่ร่มลำไรนะครับ เขาจะเป็นไม้ที่ สวยโตไว เลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ดีนะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญนะครับ ตัวซิงโกเนียมเนี่ยผมมองว่า เดี๋ยวเขาก็กลับมาได้รับความนิยมเหมือนเดิมนะครับ ไม่นานครับ มันเป็นไม้ที่ วนนะครับ วนไปวนมาครับสำหรับออมตระกูลออมทั้งหลายครับ ตรงนี้ก็เป็นออมชมพู เดี๋ยวมันจะมีออมชมพูที่เป็นตัวด่างคือตัว พิ้งค์ สปอต ใช่ไหมครับ แล้วก็จะเป็น อีกตัวหนึ่งที่เหมือนพิ้งค์ สปอต ก็คือตัวมิ้วคอนเฟสตินะครับ ตัวนั้นก็ลักษณะคล้ายๆกันก็ มีความสวยความ ละมุนนะครับผมสวยน่ารักนะครับละมุน แตกต่างกันไปบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่หลักๆนะครับ สายออมเนี่ยผมว่าเป็นไม้ที่วางบนโต๊ะทำงานดีครับ เพราะว่า เขาจะไม่เลื้อยไวครับ เขาจะอยู่เป็นฟอร์มกอได้นานนะครับ ดังนั้น ใครอยากเอาไปประดับบนโต๊ะทำงานก็นี่เลยครับ ผมแนะนำออมชมพูครับ เป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับ วันนี้น้องทอมแห่งช่อง 3T พี่น้องก็ ขอฝากทุกท่านนะครับ สำหรับออมชมพูไว้ในอกอ้อมอกอ้อมใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องทอมด้วยครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ